สวัสดีค่ะวันนี้มา ดูแนวข้อสอบกันต่อนะคะวันนี้จะเป็นแนวข้อสอบภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ข้อ1นะคะฐานภาษีเงินได้นิติบุคคลคือข้อใดนะคะข้อกเงินได้สุทธิข้อข กำไรสุทธิข้อค รายรับก่อนหักรายจ่าย ข้องอ ตอบว่าข้อขอและข้อคอนะคะ ก็คือข้อนี้ตอบข้ององูนะคะก็คือฐานภาษี เงินได้นิติบุคคลก็คือฐานกำไรสุทธิกับฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะส่วนเงินได้สุทธิเนี่ย ก็คือเป็น ฐานภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ต่อมาข้อ2นะคะรายจ่ายใดมีลักษณะเป็นการลงทุน ก็คือ ข้อนี้นะคะตอบมีช้อยอย่างนี้นะคะกไก่ซ่อมแซมให้คงสภาพเดิมขอไข่ปรับปรุงให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น คอควายรายจ่ายใดที่ก่อให้เกิดประโยชน์เกินกว่า1รอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ข้ององูตอบว่าถูกทั้งขอและคออันนี้ตอบข้ององูนะคะ ข้อ3การคำนวณรายได้และรายจ่ายของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลให้ใช้เกณฑ์สิทธิ์หมายถึง รายได้ที่เกิดขึ้นในรอบระยะเวลาบัญชีใดและยังไม่ ได้รับในรอบระยะเวลาบัญชีนั้นนะคะ ตอบข้อกอไก่นี้นะคะก็คือตัวนี้ก็ยกมาจากตัวมาตราเลยนะคะถ้ามีช้อยนี้ ตรงก็คือตอบข้อกอไก่นะคะรายได้ที่เกิดขึ้นในรอบระยะเวลาบัญชีใด และยังไม่ได้รับชำระในรอบระยะเวลาบัญชีนั้นนะคะตรงนี้เป็นแนวนะคะถ้าเกิดว่ามีช้อยแบบนี้ก็คือ ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ถูก ต่อมาข้อ4นะคะ ฐานในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลกำไรสุทธิหมายถึง ฐาน รายได้จากการประกอบกิจการ และหรือรายได้ที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการหักด้วยรายจ่ายจากการประกอบกิจการที่กระทำในรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ก็คือตอบข้อนี้ ต่อ มาจะเป็นข้อ5นะคะ ข้อใดคือตัวนี้จะเป็นข้อสอบเขาจะถามว่าข้อใดคือความหมายของคำว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ก็ ตรงนี้ก็คือแนะนำว่าเดี๋ยวให้ไปดูนิยามของคำว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในมาตรา39นะคะคาดว่าข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อสอบ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในมาตรา39แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ต่อมาข้อ ต่อมาข้อ 6 นะคะ บริษัทกไก่จดทะเบียนตามกฎหมายไทยนะคะ และไปตั้งสาขาที่ ประเทศเกาหลีนะคะ บริษัทกไก่เนี่ยมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธิ ที่ได้รับในประเทศไทยและประเทศเกาหลีรวมกันนะคะ ก็คือแปลว่านิติบุคคลเนี่ยถ้าเป็น นิติบุคคล ที่จัดตั้งตามกฎหมายไทยนะคะ ไม่ว่าจะมีรายได้จากที่ใดเนี่ยก็คือจะต้องนำมาเสียภาษีให้กับ ประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ถือตามหลัก worldwide income นะคะ ก็คือคำตอบก็คือเสียจากกำไรสุทธิที่ได้รับในประเทศไทยและประเทศเกาหลีรวมกันนะคะ ต่อมาข้อ 7 นะคะ ในมาตรา 65 ทวิ อนุมาตราใดที่เป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับรายจ่ายนะคะ ตรงนี้ก็คือตอบว่ามาตรา 65 ทวิวงเล็บ 1 เขาก็จะจั่วมาว่ารายการที่ระบุไว้ ในมาตรา 65 ตรีไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายนะคะ ก็ตอบข้อนี้นะคะ 65 ทวิวงเล็บ 1 ต่อมาข้อ 8 นะคะ เงินได้จากการขนส่งระหว่างประเทศโดยบริษัทการบินไทยจำกัดกรณีรับขนสินค้าเข้ามาในประเทศไทยมีภาระภาษีคือข้อใดนะคะ ก็คือ ตรงนี้ก็คือตอบว่า ไม่ต้องเสียภาษีจากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะ แต่ต้องนำรายได้ ดังกล่าวมารวมคำนวณกำไรสุทธิในประเทศไทยก็คือบริษัทการบินไทยเนี่ยเป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยนะคะ จะต้องเสียภาษีจากกำไรสุทธินั่นเอง ต่อมานะคะข้อ 9 ข้อ 9 นะคะก็คือ อัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้คำนวณได้อย่างไรนะคะ ข้อนี้ก็คือเขาก็จะให้สูตรคำนวณมาว่ากอไก่ ขายเชื่อหารด้วยลูกหนี้ ขอไข่ต้นทุนขายหารด้วยลูกหนี้ คอควายลูกหนี้หารด้วยขายเชื่อ งองูลูกหนี้หารด้วยต้นทุนขายนะคะ ข้อนี้ก็คือ คำตอบก็คือขายเชื่อหารด้วยลูกหนี้นะคะ ต่อมาข้อ 10 นะคะ ตรงนี้เป็น กำหนดเวลาในการยื่นแบบภงด50นะคะ บริษัทจะต้องยื่นรายการตามแบบภงด50ภายในกี่วันนะคะ คำตอบก็คือภายใน 150 วันนับแต่วันสุดท้าย ของรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ก็ ตรงนี้ก็น่าจะออกนะคะ แต่ว่าถือว่าง่าย ถ้าออกก็คือน้องๆก็กินหมูเลย ภายใน 150 วันนับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ตรงนี้นับเป็นวันนะคะ เดี๋ยวเน้น ก็คือเป็นการยื่นแบบภงด50อย่างเช่นว่าวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีคือวันที่31ธันวาการนับก็คือต้องนับ150วันก็เริ่มตั้งแต่1มกรานะคะก็31วันเดือนมกราเวลาคำนวณวัน ก็31บวกถ้าสมมุติ ปี64เนี่ยมี กุมภามี28วันก็28บวกมีนาก็31บวกเข้าไป เมษาก็เอา30บวกพฤษภา ก็เอา31บวกนะคะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเกิน150วันไหมนะคะก็ต้องดูว่าวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีเนี่ย150วันเนี่ยคือวันที่29หรือวันที่30พฤษภานะคะก็ต้องลองบวกตรงนี้ดู เพราะว่าการนับวันการยื่นภงด50เนี่ยก็คือต้องนับวันแบบนี้ แต่ถ้ายื่นภงด51ก็จะต้องนับเป็นเดือนนะคะนับเป็นเดือนแล้วได้เลย ข้อสอบข้อต่อไปก็คือข้อ11นะคะบริษัทจะต้องยื่นรายการตามแบบภงด51ภายในกี่วันนะคะก็ตอบว่าภายใน2เดือนนับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลา6เดือนก็อย่างเช่นว่า ครึ่งรอบนะคะรอบระยะเวลา6เดือนของเขาก็คือ มิถุนายนนะคะ2เดือนก็คือกรกฎาคมสิงหา ภายใน2เดือนก็คือจะต้องยื่นแบบภายในวันที่31สิงหานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นข้อ12นะคะการออกหมายเรียกนิติบุคคลที่แจ้งเลิก และอยู่ระหว่างการชำระบัญชีนะคะต้องออกหมายไปยังบุคคลใด ระบุที่อยู่ใดและสทใดเป็นผู้ออกหมายเรียกนะคะตัวนี้ก็ตอบว่าออกหมายเรียกไปยังผู้ชำระบัญชีของนิติบุคคลนั้น ระบุที่อยู่ผู้ชำระบัญชี ตามที่ได้แจ้งไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะและสทที่นิติบุคคลมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เป็นผู้ออกหมายเรียกนั่นเอง ต่อมาข้อ13นะคะ ข้อ13ก็คือการกระทบยอดรายได้จากเกณฑ์เงินสดเป็นเกณฑ์สิทธิ์ ทำได้อย่างไรนะคะ อันนี้ ก็คือตอบว่า ยอดขายตามภพ30บวกด้วยลูกหนี้ปลายปีและเงินรับล่วงหน้าต้นปีหักด้วยลูกหนี้ต้นปีและเงินรับล่วงหน้าปลายปีนะคะ เพราะว่าเกณฑ์สิทธิ์เนี่ยหมายถึงเกณฑ์สิทธิ์ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือของภาษีนะ ของกฎหมายประมวลสากลน่ะก็คือเกณฑ์คงค้าง เกณฑ์คงค้างตามวิธีการทางบัญชีนะคะซึ่งต้องรับรู้รายได้และรายจ่ายที่เกิดขึ้น ในรอบระยะเวลาบัญชีแม้ว่าจะยังไม่ได้รับหรือยังไม่ได้จ่ายนะคะ ต่อมาข้อ 14 นะคะ ข้อ 14 บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายตามมาตรา 3 เตระสะนะคะ แห่งประมวลสหกรณ์ให้ยื่นขอคืนภายในกี่ปีนะคะ ข้อนี้ก็คือตอบว่า 3 ปีนะคะ นับแต่วันสุดท้ายแห่งปี ซึ่งได้ถูกหักภาษีเกินไปนะคะ ข้อ 14